เลอาพี่ๆก็ถามว่าเลอาจะเฉลยยังว่าเลอาได้น้องสาวหรือน้องชาย
ไอซ์ อภิษฎาเฉลยเพศลูกแล้วช็อตนี้น่ารัก เย่สมใจน้องเลอา พี่สาวมาก เรียบง่ายแต่ก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับโมเมนต์ว่าที่คุณแม่ลูกสองไอซ์ อภิษฎาจะเฉลยว่าลูกในท้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ซึ่งงานนี้ไอซ์ อภิษฎานั้นให้ลูกสาวอย่างน้องเลอาเป็นคนเฉลยเองเลย จะบอกว่าเป็นเพศอะไรหรือรอเฉลยตอนคลอดทีเดียว และก่อนจะหยิบสีต่างๆเฉลย ไอซ์ อภิษฎานั้นก็ได้ถามลูกสาวว่าน้องเลอาอยากได้น้องเพศอะไร และความน่ารักของน้องเลอาที่นอกจากจะบอกว่าอยากได้น้องผู้ชายแล้วนั้น ยังบอกอีกด้วยว่าจะเล่นกับน้องเบาๆด้วย น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินลูก
เลอาอยากได้น้องชายเหรอ แล้วเลอาจะเล่นกับเขายังไง
เบาๆ
เล่นเบาๆเหรอ อ๋อ
และคนที่ดีใจมากๆก็คงหนีไม่พ้นน้องเลอาพี่สาวที่งานเนี้ยจะได้น้องชายสมใจจริงๆ และแฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ไอซ์ อภิษฎานั้นจะมีลูกชายมาเติมเต็มอีกคนต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ